VOC มีอยู่รอบตัวเราค่ะ จริงๆของทุกๆอย่างในนี้ทุกอย่างล้วนจะมาจากอุตสาหกรรมที่มันจะมีสารเคมีเป็นส่วนประกอบทั้งสิ้นนะคะ อย่าง VOC มันก็คือเป็นสารเคมีเป็น toxic อันหนึ่ง สารพวกนี้เนี่ยมันส่งผลอันตรายแบบที่เราไม่รู้ตัวเลย เพราะว่ามันจะค่อยๆระเหยออกมานะคะ ถ้าระยะสั้นก็คือเราอาจจะเริ่มแสบตา แสบจมูกเกิดอาการคันที่ผิวหนัง แต่ว่าในถ้าเกิดเราสูดสารเนี้ยเข้าไปเป็นระยะเวลานานๆอ่ะมันก็เป็นสาเหตุทำให้เรา ก่อมะเร็งได้ แล้วลองคิดดูถ้าเกิดว่าในบ้านของเราค่ะ เต็มไปด้วยวัสดุก่อสร้างหรือว่าของต่างๆ ที่มีสารพิษ VOC แล้วมันปลดปล่อยสารเนี้ยออกมาทุกวันทุกวัน นั่นหมายถึงว่าเราอ่ะได้รับโอกาสที่จะเป็นมะเร็งปอดขึ้นทุกวันทุกวันจากบ้านของเราที่ไม่มีการเลือกวัสดุที่ดีต่อสุขภาพ
คุณภาพอากาศและการอยู่อาศัยเป็นปัจจัยสำคัญกับสุขภาพ โดยแม้หลายคนจะทราบดีว่าโรคภัยที่เกิดขึ้นมากทุกวันนี้ล้วนมาจากปัจจัยรอบตัว แต่ก็อาจมองข้ามเรื่องวัสดุก่อสร้างไป ตอนหนึ่งของ RISC Talk เวทีความรู้จากศูนย์วิจัยและนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืน หรือ RISC ซึ่งเป็นศูนย์วิจัยที่ทำงานภายใต้บริษัท Magnolia Quality Development Corporation จำกัด หรือ MQDC ได้พูดคุยให้ความรู้ในหัวข้อ Health and Well-being Materials for Better Health ซึ่งสถาปนิกวิจัยและผู้รู้ได้สะท้อนมุมมองเพื่อให้ผู้ชม ซึ่งชมสดผ่าน Facebook RISC Wellbeing ได้รู้และเข้าใจ Well-being Materials รับกระแส New Normal ซึ่งมีอันตรายรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นภายในสิ่งแวดล้อมที่มีภัยจากค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือ PM 2.5 ภัยจากไวรัสโควิด -19 และแม้กระทั่งการอยู่อาศัยก็ยังมีภัยแอบแฝงมากับสารอันตรายภายในบ้าน เช่นสี กระเบื้อง ฉนวนกันความร้อน และวัสดุอื่นที่อยู่ในอุตสาหกรรมการผลิต ดังนั้นเวที RISC Talk จึงต้องการเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสร้างการตระหนักรู้นำความรู้ในศูนย์วิจัยและนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืน ซึ่งมีหลักมิติเกี่ยวกับการอยู่อาศัยที่ดีมาเผยแพร่ เพื่อให้ประชาชนและผู้สนใจได้ปรับประยุกต์ใช้
เราก็จะเจอปัญหา PM 2.5 ใช่ไหมคะ ปัญหาขยะที่เป็นแบบภาระ ปัญหา climate change ที่โลกเกิดสภาวะเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วยังมีภาวะอันตรายจากโรคร้ายที่มาจากโควิดอีกค่ะ ในยุค New Normal เนี้ยเราจะใส่ใจแต่สิ่งแวดล้อมอย่างเดียวก็ไม่ได้ เราต้องใส่ใจสุขภาพเราด้วย เพราะฉะนั้นวัสดุที่อาจจะต้องเป็นการคิดใหม่ทำใหม่ในการที่จะเลือกใช้วัสดุก่อสร้างหรือการออกแบบค่ะ ให้มีความใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ก็คือเลือกวัสดุที่มีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ลดการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ ลดการตัดไม้ทำลายป่า แล้วก็เลือกวัสดุที่มีนวัตกรรมที่สามารถช่วยทำให้เราสุขภาพดี ไม่มี toxic ไม่มีสารพิษ แล้วก็ปลอดภัยต่อสุขภาพค่ะ
การที่เราจะมองว่า health หรือ well-being หรือสุขภาพที่ดีเนี่ยเราไม่ได้มองแค่ในเรื่องของกาย แต่ว่าเราจะมองในเรื่องของสุขภาพจิตใจ หรือว่าด้านอารมณ์ความรู้สึกด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านั้นนะก็มีองค์ประกอบหลากหลาย ซึ่งสิ่งที่เราจะมองได้ง่ายที่สุดก็คือการ จุดที่เราได้สัมผัสหรือว่าได้รับรู้กับธรรมชาติแวดล้อมภายนอกรอบตัวเรานั่นเองนี่ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิความชื้น เรื่องของแสงสว่าง เรื่องของเสียงต่างๆ ไปจนถึงเรื่องของอยู่แล้วมีปลอดภัยมี safety ที่ดีเป็นอย่างไร แล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็นองค์รวมของกิจกรรมที่เกิดขึ้นกับกิจวัตรประจำวันของเรา หรือว่าคุณภาพของสิ่งที่เราอยู่อาศัยอยู่ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ทำงาน หรือว่าพื้นที่ต่างๆ นั่นเองค่ะ
ปัจจุบันมีผู้ประกอบการพยายามสร้างนวัตกรรมวัสดุก่อสร้างในกลุ่ม Well-being Material เพื่อมาเป็นทางเลือกสำหรับคนรักสุขภาพในท้องตลาดมากขึ้นแล้ว คุณผู้ชมท่านใดต้องการหาความรู้ก็สามารถไปเยี่ยมชมที่ศูนย์นวัตกรรมเพื่อความยั่งยืน หรือ RISC ซึ่งได้จัดทำห้องสมุด Well-being Material ที่นักวิจัยของ RISC ได้ทำการรวบรวม และค้นหาวัสดุที่มีคุณสมบัติที่ดีสำหรับการนำไปปรับประยุกต์ใช้ รวบรวมไว้จำนวนมาก นับได้ว่าเป็นห้องสมุดแห่งแรกที่รวบรวม และจัดแสดงวัสดุเกี่ยวกับการออกแบบตกแต่งอาคารที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รองรับนักออกแบบที่ต้องการค้นคว้าหาข้อมูล ทั้งยังมีการอัปเดตวัสดุใหม่ตามกระแสเป็นระยะอีกด้วย จิรสวัสดิ์ เกษรัตน์ถ่ายภาพ พิชยาภักดิ์คล้ายมณี รายงาน